ส่วนกรมสรรพสามิตนะครับตอนนี้ก็เห็นทางด้านของคณะรัฐมนตรีนะครับก็เห็นชอบนะครับจากกรณีที่มีการประกาศเรื่องของการปรับกฎเกณฑ์ เรื่องของการนำเข้าพวกไวน์ต่างๆนะครับที่เดิมเป็น SoleAgent ครับ คุณพรชัยฐีระเวชอธิบดีกรมสรรพสามิตท่านกล่าวนะครับบอกว่าคณะรัฐมนตรีเห็นชอบร่างกฎกระทรวงที่เกี่ยวข้องกับการนำเข้าสุราจากต่างประเทศ เบื้องต้นจะนำร่องเฉพาะเครื่องดื่มไวน์ส่วนสุราเบียร์เครื่องดื่มแอลกอฮอล์ชนิดอื่นอาจจะยังไม่อนุญาตให้นำเข้าตามกฎหมายนี้ ข้อดีนะครับคือจะช่วยเปิดกว้างให้มีการแข่งขันเพิ่มมากขึ้น เพราะระบบเดิมกำหนดเงื่อนไขแบบ SoleAgent ให้สิทธิ์ผู้นำเข้าเพียงรายเดียวเป็นตัวแทนจำหน่ายต่อ 1 ยี่ห้อ แต่ว่าต่อไปครับไวน์ 1 ยี่ห้อสามารถนำเข้ามาจากตัวแทนหลายบริษัทได้ สาเหตุก็เริ่มมาจากไวน์นะครับเพราะว่าสามารถทำได้ง่าย และไวน์ในประเทศก็ยังมีราคาแพง แต่ว่าต่อไปนะครับเมื่อมีการแข่งขันมากขึ้น ก็มีโอกาสที่ราคาจะลดลง และข้อดีอีกอย่างคือช่วยลดกระบวนการทำงานของทางกรมได้ เช่นจากเดิมการนำเข้าไวน์จะต้องได้รับการอนุมัติแบบพิมพ์ฉลากจากอธิบดี แต่ต่อไปครับเจ้าหน้าที่สามารถทำการได้นะครับ ส่วนผลกระทบก็จะยังไม่มีครับเพราะว่าเป็นภาษีเดิม จึงไม่มีผลต่อภาระผูกพันทางภาษีในอนาคต ขั้นตอนจากนี้จะมีการตรวจสอบจากกฤษฎีกา และมีผลบังคับใช้หลังประกาศในราชกิจจานุเบกษา ส่วนทางด้านของท่านรองนายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงการคลังท่านกล่าวนะครับบอกว่าร่างกฎกระทรวงนี้ มีความสำคัญครับเพราะต้องการให้เป็นกลไกในการลดระบบการผูกขาด จากเดิมต้องใช้ SoleAgent คนนำเข้าเพียงแค่คนเดียว ซึ่งวันนี้ก็ยกเลิกไปนะครับเพื่อลดการผูกขาดให้มีการเปิดกว้างมากขึ้น รวมถึงเอาระบบดิจิทัลเข้ามาใช้เพื่อให้เกิดความคล่องตัวมากขึ้น ซึ่งต่อไปครับถ้าว่ามีการนำเข้าสุราเข้ามา ก็สามารถที่จะเสียภาษีผ่านระบบดิจิทัลได้เลยโดยกระบวนการหลังจากนี้ต้องรอลงในราชกิจจานุเบกษา เพื่อให้กฎหมายนั้นมีผลบังคับใช้ในลำดับต่อไปนั่นเองครับ
ขอบคุณที่ติดตามรับชมรายการย่อโลกเศรษฐกิจครับ อย่าลืมกด subscribe กดกระดิ่งกดไลค์กดแชร์ในทุกช่องทางออนไลน์ของ TNN ช่อง 16 ครับ จะได้ไม่พลาดทุกรายการสดแล้วก็คลิปวิดีโอที่น่าสนใจมากมายครับ